พี่รู้ไหมว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาอะไปนั่งหลังมอจันทร์เกษมกับหนูแล้วเขาสั่งกาแฟ
อืม
แต่ได้ชานมเย็นเพราะว่า <laughs> ก็ใช่ไงก็เพราะว่ามึงพูดเบามากไงพูดเบามากคือแบบไปสั่งเขาแบบเนี้ยพี่ครับเอาเอานี้นะครับเนี้ยไม่รู้อะไรอยู่ในคอแล้วก็บางทีเหมือนไปห้างอ่ะหนูรำคาญมากทะเลาะกันตลอดหนึ่งปีเต็มเลยคือไม่มีวันไหนที่ไม่ร้องไห้ทุกพุธที่เข้าก่อนบ่ายเพราะว่าเราเล่นไม่ได้แล้วเราก็สมองไม่ดีความจำไม่ดีความจำไม่ได้เลย
เฮ้ย มันใกล้เคียงกันตรงไหนอะ มีช่วงหลังๆ มีช่วงหนึ่งอะพี่อะได้อ่านข่าวมาว่าแบบพอหนูเล็กดังแล้วหนูเล็กก็ไม่เหมือนเดิม หนูเล็กเรื่องเยอะขึ้น
อืม
แบบดูเป็นคนเหวี่ยงขึ้นวีนขึ้น เราคิดว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆไหมสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนนะคะอยู่กับเอ็มที่ช่อง เอ็ม บุษราคัมนะคะ ในรายการอีหยังแว่นะคะ เหมือนนอนตกคอตกหมอนนะเจ็บคอมากเลย แล้วตอนนี้นะคะที่เห็นสวยงามหรูหราแบบนี้นะคะ เอ็มอยู่ที่บ้านน้องหนูเล็กนั่นเองนะคะ น้องหนูเล็กดาวตลกชื่อดังนะคะ จากรายการก่อนบ่ายนะคะ ซึ่งน้องหนูเล็กนะคะ ล่าสุดเพิ่งออกรถป้ายแดงมาเป็นรถหรูมากหลายล้านบาทเลยทีเดียว แล้วน้องเขาเป็นคนที่ขยันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะงานในวงการบันเทิง หรืองานหลังบ้านที่เป็นขายของเนี่ยเขาขายทุกสิ่งเลย ก็เลยทำให้เขาอะมีความขยันแล้วก็มีทุกวันนี้ได้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกับน้อง เพื่อที่จะสัมภาษณ์เรื่องที่เอ็มอยากรู้ และเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้ เราไปเจอน้องหนูเล็กกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่กับน้องหนูเล็กแล้วนะคะ
เอาแล้วเหรอ <laughs> ยังเคี้ยวลูกอมไม่เสร็จเลยอ่ะ
ทำไมต้องกินลูกอมคะบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
เออคือว่าหนูเพิ่งกินกระเทียมไป
อ๋อกลัวพี่ทนไม่ไหวใช่ไหม
<laughs> ใช่คือตัวเองก็ทนไม่ไหวแล้วก็กลัวพี่ด้วย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ยินดีมากที่มาเที่ยวที่บ้านเรานะคะ
พี่อยากมาหลายครั้งละตั้งนานละตั้งแต่ตอนน้องวินยังเด็กๆอยู่เลย แต่ด้วยความที่แบบว่าพอกำลังจะมาปุ๊บก็มีโควิดอะไรเงี้ย
ใช่โอ้โหโควิดนี่ทำชีวิตเราพังมากสามปีที่ไม่ได้เจอกันเลยนะ
ขนาดไปหาพ่อแม่เองพี่ยังไม่กล้าไปเลย เพราะพี่ไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรไปให้เขาหรือเปล่า
ใช่หลายคนอะถามหนูพี่บอกว่าโพสแต่คิดถึงแม่ทำไมไม่ไปหาเขาล่ะบอกโอ้โหคุณไม่เข้าใจเหรอว่าโควิดที่กรุงเทพมันเยอะมาก
เออ เหมือนที่บอกไงเพราะเราไม่รู้ไงว่าเราจะเอาอะไรไปให้เขาบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยระแวงกันเอง
ใช่
น้องหนูเล็กนี่ภูมิลำเนานี่มาจากจังหวัดอะไร
อืออย่าพูดภูมิลำเนาเลย <laughs> พูดแต่ภูมิลำเนาเลย
ภูมิลำเนา จังหวัดจังหวัด
คือหนูอยู่ในเมืองค่ะเป็นเป็นแบบเป็นเมืองที่เจริญมากๆแล้ว
ค่ะ
จังหวัดสงสงขลากิ่งอำเภอกระแสสิน <laughs> เป็นกิ่งอำเภอด้วยนะ
อืม อือหือ ไม่น่าละรีบพูดเลยว่าอำเภอเมืองเหรอ
ใช่อำเภอจังหวัดสงขลาอยู่ในเมืองเลยกิ่งอำเภอกระแสสินค่ะไม่มีใครรู้จักเลยด้วยเป็นอำเภอแบบเล็กๆแต่ตอนนี้คือเอากิ่งออกไปแล้วเหลือเป็นอำเภอแล้ว
อยู่ในเมือง อ๋อ
เจริญขึ้นแล้ว
ตอนแรกพี่นึกว่าเราเป็นคนอีสาน
นั่นไงนึกว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
ใช่นึกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแต่พอพูดภาษาภาษาใต้ปุ๊บว่าอ้าวน้องหนูเล็กเป็นคนใต้เหรอ เราพูดใต้คือแบบคล่องเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าส่วนมากอะดูใน YouTube มันไม่ค่อยถนัดหรอกพี่
ใช่ไหม
ใช่
พี่ก็รู้สึกแต่ก็เก่งมากเลยนะที่ฝึกฝนได้ขนาดเนี้ย
<laughs> เอาอย่างนี้หนูว่าหนูจะตอแหลแล้วพี่ตอแหลกว่า <laughs> ภาษาอีสานก็เว้าได้
เอาอีหลีบอก
แมนเคยเคยไปอยู่อุดรก็ไปแล้วก็สกลนครแล้วก็ร้อยเอ็ด
อืมเป็นอย่างที่เราได้ ไปเฮ็ดอย่างญี่ปุ่นน่ะ
มีผัว
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะผัวหนูเล็ก
<laughs> ล้อเล่นค่ะก็พี่เขยก็อยู่ที่จังหวัดสกลนครแล้วก็ร้อยเอ็ด แล้วหนูเป็นคนชอบคนอีสานมากคือเรื่องเรื่องเคยชอบคนอุดรเราชอบมากคือแบบอยากแต่งงานกับเขาเลยอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ อ๋อ เราก็เลยต้องเรียนรู้ภาษาเขา
ใช่เราชอบมากเลยแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะดวงชะตาเรามาเจอกับคนหน้าแขกๆ
แล้วแฟนแฟนหนูเล็กนี่คือเจอกันตอนที่อยู่สงขลาหรือเปล่า
ตอนที่มาเรียนจักรเกษมค่ะพี่ตอนที่อยู่ปีสี่แล้วเขาอ่ะมาเขาเรียกมาเที่ยวแล้วเรากำลังทำวิจัยจะจบวันนั้นเป็นวันที่หนูกำลังแบบทำงานกับเพื่อนๆอ่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็มาแล้วก็เจอกัน
ชอบมาวินาทีแรกที่เจอผู้ชายคนนี้
ไม่ชอบเพราะเราไม่ใช่สเปคอ่ะเราชอบคนหน้าตี๋ๆก็คือชอบคนแนวอีสานอ่ะแล้วก็หน้าตี๋อ่ะ
อย่าเพิ่งอีสานมันตีตรงไหน
อีสานก็ก็
ตาตีอย่างงี้เหรอตาตาตาตีตี
ก็ตาตี๋ๆ ใช่
อย่างงี้เหรอ
ใช่หนูชอบแบบแนวพริกเกลือพริกเกลือเป็นตอ
อ๋อ
แบบเนี้ย อ่าแบบคนอีสานแต่ว่าหน้าแบบตี๋ๆจะชอบแบบนั้นแต่ดันมาได้เป็นแบบหน้าแขกเลยพี่รู้ไหมว่าเพราะอะไรอันนี้ความเชื่อหนูนะส่วนตัว
อืม อืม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 
หนูอะไปขอกับพระพิฆเนศที่ห้วยขวางหนูบอกว่าขอให้หนูอะเจอกับคนดีๆสักคนหนึ่งที่แบบดีไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่โกหกและไม่เจ้าชู้ห้าอย่างเนี้ย
เออ
ผ่านไปสามเดือนอะเจอเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงเงื่อนไขเยอะจังเลยเจอเรื่องไม่ดีมาก่อนหรือเปล่า
ก็เพราะว่าคนที่หนูบอกอะที่อยู่อุดรอะเขาเจ้าชู้เจ้าชู้มากพี่คุยกับหนูสามปีอะคุยแบบไม่ได้เจอหน้าเขาบอกว่าโทรศัพท์เขาไม่มีเขาโทรตู้มันตลอด
อืม
สมัยนั้นคือยังโทรตู้กันอยู่
อืม
แล้วโทรตู้มาตลอดบอกโทรศัพท์ไม่มีแล้วเขาบอกว่าเขาอะไม่มีแฟน ปรากฏว่ามีเมียแล้ว
อืม
เราปวดใจมากเพราะเราชอบมากเขาคือสเปคของเราเขาคือแบบคนในฝันของเราอะแต่แต่แบบสามปีอะที่เขาหลอกเราอะ
อืม
ก็คือทำให้หนูเจ็บใจมากหนูก็ขอไปขอกับพระพิฆเนศเลย
แล้วหนูเล็กทำไมถึงได้มาเรียนที่กรุงเทพอ่ะ
เพราะว่าพ่ออันนี้คือความความคิดของพ่อเลยหนูไม่ได้อยากมาเลยหนูอยากเรียนที่สงขลาที่อาชีวะเราไปสอบกับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่พ่อไม่ให้เรียนพ่อบอกว่าที่สงขลาเนี่ยมันไม่มีญาติไม่มีใครเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ไปอยู่พ่อเลยให้มาอยู่ที่กรุงเทพหนูว่าทุกอย่างมันคือดวงอะแล้วเราก็ไม่จะไม่จะไม่มานะ
อืม
ปรากฏว่าเราดื้อกับพ่อจนมันเกิดเหตุขึ้นมามันมีคนที่เขาแบบชอบเราในหมู่บ้านอะ
อืมอืม
มีคนที่จะมาชอบแล้วก็ไปบอกกับแม่เขาว่าจะมาขอนะจะมาขอหนูเล็กซึ่งเป็นคนที่อายุเยอะแล้วอะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ชอบแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่เอาจะมาฉุดพี่แค่นั้นแหละหนูตัดสินใจที่มากรุงเทพเลยอะ
เออเข้าใจเลยอ่ะเพราะว่า
กลัวมาก
ความรักมันเป็นอะไรที่ไม่ควรจะมาคลุมถุงชนนะมันต้องแบบพอใจด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
ใช่ หนูก็เลยคิดว่ามันคือดวงของหนูดวงที่จะให้มาอยู่กรุงเทพให้มามีชีวิตแบบนี้ห่างพ่อห่างแม่
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พูดแล้วจะร้องไห้
จะโปรโมทเพลงไหม
คิดถึงจังหู
<laughs> คิดถึงพ่อกับแม่จะโปรโมทเพลงได้นะ
คิดถึงพ่อกับแม่
ป่านนี้ แม่ทำอะไร กินข้าวแล้วไหม อาบน้ำหรือยัง
หนูว่าหนูเป็นคนที่แปลกนะอยู่กับคนเยอะไม่ได้หนูชอบเป็นส่วนตัวเขาเรียกพวกอะไรอะพวกติสต์อะ
อืม มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่พี่ก็เป็นนะเป็นคนเขาเรียกว่าปลีกวิเวก
ใช่
ชอบรักสันโดษ
เออ
ชอบอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองได้
ใช่ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆแล้วซึ่งบ้านพี่สาวก็มีพี่เขยพี่สาวแล้วก็หลานสองคนอย่างเงี้ยเราอยู่ไม่ได้เรารู้สึกแบบ
อืม อืม
เราจะอ่านหนังสือก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ได้มันเหมือนไม่มีความเป็นส่วนตัวก็เลยบอกพี่สาวว่าอยากจะขอไปอยู่หอกับเพื่อนที่หลังมอจันทร์เกษมก็คือจ่ายเดือนละพันกับเพื่อนแบ่งกันหารกันปรากฏว่าเขาก็ไม่เข้าใจตอนนั้นคือเกิดเรื่องขึ้นเลยนะเขาคิดว่าเราอะมีผัวคิดว่าเราอ้อล้อืแบบตามผู้หญิงเอ้ยตามผู้ชาย
อืม อ ม อ้อรอแปลว่าอะไร
อ้อล้อแปลว่าถ้าภาษากลางนะขอโทษนะคะบ้าผัว
บ้าผู้ชายเออ
เออก็คิดว่าเราบ้าผู้ชาย
แรดใช่ไหม
เออใช่พี่ไม่ได้ด่านะ
ภาษากลาง ไม่ได้ไม่ไม่ได้ด่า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 
อ๋อ นั่นแหละแล้วเขาเข้าใจผิดแบบนั้น
<laughs> อืม
เราก็พยายามอธิบายแล้วเขาไม่เข้าใจหนูก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งจะเข้าใจเองตั้งแต่วันนั้นที่ออกมาจากพี่สาวเรียนได้ประมาณครึ่งเทอมก็ออกมาอยู่คนเดียวเลยอยู่กับเพื่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็เจอเรื่องราวเยอะมากโอ้โหพี่เรื่องราวเยอะมากที่หลังมอจันทร์เกษมอ่ะพี่มีเวลาให้หนูสักห้าห้าหกชั่วโมงไหม
จะทำเป็นสารคดีชีวประวัติของหนูเล็ก
เชื่อไหมว่าประมาณสักสองสามวันอ่ะ
อืม
ช่องพี่ก็จะโดนปิดเลย
<laughs> ปิดกั้นการมองเห็น
หลังมอจันทร์เกษมพี่รู้ไหมว่าหนูเนี่ยดังมากเลยนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ความสวยความสวย
ความสวย
เอาดีๆ
โอ้คนจีบเยอะมาก
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเมื่อก่อนหนูหน้าเหมือนยุงอ่ะพี่ไปหารูปใน Google ได้นะ
คือสวยแบบมีเอกลักษณ์ก็ดี
สวยแบบนี้ก็ได้
เออสวยแบบมีเอกลักษณ์
เราเคยถามว่ามึงมาจีบกูทำไมวะเนี่ยกูหน้าตาขี้เหร่ขนาดเนี้ยมันบอกว่าขาสวยเราก็เลยแบบเอองงว่าทำไมเราสวยขนาดนี้วะเนี่ย
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เลือกคุณเอกวุฒิเนี่ยแหละ
ใช่ท้ายที่สุดก็มาเจอคือหนูเป็นคนที่แบบใครมาจีบจะไม่ชอบเราตอนที่อยู่จันทร์เกษมอะคิดเอาไว้เลยพี่ถ้าเรายังไม่มีเงินยังไม่รวยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะส่งเงินให้พ่อแม่ได้ห้ามมีผัวเด็ดขาดเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนแนวหัวโบราณผู้ชายจับมือก็ไม่ได้
อืม อืม
จะประกอดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะเหมือนเอกวุฒิอะมามาคบแรกๆอะชวนหนูอะไปดูหนังหนูบอกไม่เอาเพื่อนเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าไปแล้วพอมึงดูหนังผีแล้วมึงก็จะมากอดแล้วมึงก็จะล้วงอะ
อืม ทำไมอ่ะ อื
โอ้โหเพื่อนบอกว่าล้วงเข้าไปถึงนี่
มอืมอืม
<laughs> เห็นเด็กที่แบบมัธยมหรืออะไรเงี้ยจับมือกันป้ายรถเมล์หนูขับรถหนูเปิดกระจกเลยแล้วหนูมองหน้าเลยหนูไม่รู้ว่าหนูทำไปทำไมนะแต่หนูรับไม่ได้อะ
แล้วพอพอมาเป็นยุคเนี้ยรับได้ขึ้นหรือยัง
รับได้แต่ยังมีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบไม่เป็นไรมันเรื่องของเขามึงอย่าไปเสือกอย่างเงี้ย
<laughs> เอ้ยแต่เข้าใจนะบางทีพี่เห็นพี่ก็รู้สึกว่าแบบ
<laughs>
โอ้ยแบบอยากให้ตั้งใจเรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือคือมันเล็กไปอ่ะคือมีแฟนได้แต่อย่ามานั่งกอดนั่งจูบหรือนั่งจับมือกันป้ายรถเมล์อ่ะรับไม่ได้ในห้างก็เหมือนกันอย่าจับมืออย่าไปเดินแบบกอดคอกันเลยมันไม่ได้อ่ะ
อืมอืมอืม ยิ่งในเครื่องแบบยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ
ใช่แต่ถ้าชุดบ้านโอเคทำอะไรก็ได้ทำไปเถอะหนูไม่อยากไปว่าอะไรใครหรอกนะหนูขอแค่อย่างเดียวเลยอะทำอะไรก็ได้แต่ให้รู้ตัวเองว่าอันนี้ผิดชอบชั่วดีแล้วก็ต้องสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วไม่เดือดร้อนพ่อแม่ทำไปเลยจะไปทำอะไรกับใครก็ไปเลย
อืม แล้วแพ้แพ้ทางคุณเอกวุฒิได้ยังไงอะ
อันนี้พลาดมากเลยอะเป็นคนที่ไม่เคยชอบใครเลยนะแล้วก็มีคนที่จะมาขอขึ้นห้องหนูด้วยนะพี่
อือหือ
มีอันนี้เรื่องจริงเลยคือแบบ
นี่ทำไมเธอเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากเลยไม่น่าเชื่อนะ
ก็ไม่รู้นะ
พี่ว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์
กับเอกวุฒิเนี่ยเพื่อนเขาอะพามาทิ้งเอาไว้ เหมือนกับ เหมือนกับเพื่อนชวนมาแล้วก็แล้วก็เพื่อนหนีไปอะ
อืมอืมอืม
แล้วเท่ากับว่าให้หนูกับเขาอะนั่งคุยกันตอนนั้นคือเราได้คุยกันสักพักแล้ว
เหมือนเปิดทางให้เหรอ
ใช่แล้วไอ้อ้วนก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่กลับแต่มันตีหนึ่งแล้วอะพี่หนูก็เลยอยู่ๆปากดีขึ้นมาบอกว่าไปนอนห้องเราก็ได้นะพี่จากคนที่แบบไม่เคยชวนใครอะ
อืม อุ้ยชวนผู้ชาย
ชวนผู้ชายบอกว่าไม่เป็นไรไปนอนห้องเราได้แต่ว่าก็คือนอนเฉยๆนะอย่าทำอะไรกันนะคือเป็นเพื่อนกันนะอะไรเงี้ยเขาก็นอนปกติไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
นอนคือนอนจริงๆ
นอนจริงๆแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็เลยเหมือนรู้สึกเริ่มชอบ
เริ่มชอบในความแบบเป็นสุภาพบุรุษของเขา
ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆเราถึงได้ชวนเขาแล้วทำไม อยากคุยอยากโทรอะไรแบบเนี้ยจนแบบคุยมานานมากพี่หนูว่าเกือบปีอ่ะหนูก็เลยพูดกับเขาว่ามาอยู่ด้วยกันไหมหนูชวนอีกแล้ว
อืม มันยังไงวะเนี่ยมันยังไงเนี่ย
<laughs> หนูชวนอีกแล้วหนูก็ชวนเขาหนูไม่คิดว่าเขาจะมานะแป๊บเดียวเท่านั้นพี่ตอนเย็นอะตกเย็นอะมันมาที่ห้องทั้งเสื้อผ้า
ขนของเลย อ๋อขอแค่บอกฉันพร้อมอยู่แล้ว
เออหนูก็บอกเฮ้ยมึงไม่ถามพ่อถามแม่มึงก่อนเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็ชอบเรา เออเขาก็ชอบเราอยู่แล้วทีเนี้ยก็เลยนั่นแหละตั้งแต่วันนั้นเราก็เริ่มที่จะเป็นแฟนกันแล้วก็เริ่มที่จะอยู่ก่อนแต่งพอหลังจากนั้นหนูบอกว่าให้บอกพ่อกับแม่
อืม
แล้วก็หยุดขอเงินพ่อกับแม่ด้วยนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กเรียนอ่ะพี่แล้วก็พ่อแม่มีเงินอ่ะส่งลูกเรียนแบบเนี้ยเราบอกว่าถ้าจะคบกับหนูเล็กอ่ะต้องหยุดขอเงินพ่อแม่แล้วก็มาขายของกันตั้งแต่ตอนนั้นหนูก็เปิดร้านน้ำหอมขายน้ำหอมซีซีเนี่ยเปิด
อืม อืม อ๋อเออสมัยนั้นมันฮิต
ประมาณแบบลงทุน ลงทุนพันสองพันก็นั่งขายกันเอาเงินนั้นแหละมาส่งตัวเองเรียนกันสองคน
พี่ว่าอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราได้เห็นได้ผ่านอุปสรรคด้วยกันมันทำให้ความรักแน่นแฟ้นขึ้นนะ
อืม
เพราะพ่อพี่บอกเสมอว่าไม่มีเงินอะไม่เป็นไร
ใช่
แต่ถ้าไม่ไม่ช่วยขยันทำมาหากินเนี่ยอันเนี้ยเรื่องใหญ่
นั่นแหละลำบากอืม
แล้วมันมีพฤติกรรมไหนไหมที่แบบว่าพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บรู้สึกว่าเราไม่ชอบอ่ะ
แต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบเขาอย่างเดียวคือเขาพูดเบาพี่รู้ไหมว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาอะไปนั่งหลังมอจันทร์เกษมกับหนูแล้วเขาสั่งกาแฟ
อืม
แต่ได้ชานมเย็นเพราะว่า <laughs> ก็ใช่ไงก็เพราะว่ามึงพูดเบามากไงพูดเบามากคือแบบไปสั่งเขาแบบเนี้ยพี่ครับเอาเอานี้นะครับเนี้ย
เฮ้ยมันใกล้เคียงกันตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะไรอยู่ในคอแล้วก็บางทีเหมือนไปห้างอ่ะหนูรำคาญมากทะเลาะกันตลอดถามให้หน่อยว่ามีที่จอดไหมมึงถามมึงก็ถามที่รปภอยู่ข้างมึงน่ะไม่ถาม
เออ
ก็บอกเออถามเองก็ได้พี่ครับ มีที่จอดไหมเราบอกอะไรนะครับ มีมีที่จอดไหมครับพี่อะไรนะครับบอกว่าเปิดกระจกให้สุดแล้วก็ตะโกนออกไปมันมีที่จอดไหมครับพูดไปสิ พูดเบามากจนแบบวนกลับบ้านทุกครั้งอ่ะไม่ค่อยได้ไปอ่ะห้างอ่ะ
แต่เขาก็คงปรับไม่ได้นะคนที่แบบว่าพูดเบาก็คือพูดเบานี่คือเหตุผลที่เขาเป็นคนใจเย็นด้วยพี่ว่า
ใช่ใช่
น้ำทรงน้ำเสียงทุกอย่างมันแสดงหมดไง
เอาจริงที่บ้านก็สอนมาดี <laughs> ที่บ้านก็สอนมาดีเมื่อก่อนอ่ะหนูขับเขาขับรถอ่ะจอดหน้าบ้าน
อืม
แล้วหนูอยู่ในในตรงเนี้ยประตูเปิดประตูไปปุ๊บอ้วนรอแป๊บนึงนะเราหยิบรองเท้าก่อนหยิบรองเท้าก่อนแค่เนี้ยมันขับรถออกไปเลยหนูก็โทรถามมึงไปไหนอะมึงพูดดังทำไมมึงจะตะโกนทำไม
อืม
อยู่กันแค่ตรงเนี้ยตะโกนทำไม
อายเขาเหรอ
โมโหหนูขับรถออกไปเลยจ้า <laughs> ขับรถออกไปเลยอ่ะ
แต่พอเขาจะโกรธเขาก็โกรธเรื่องง่ายๆนะ
ใช่เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาขอนะอย่าพูดเสียงดังอย่าตะโกนเขาไม่ชอบ
อย่าพูดเสียงดังในที่สาธารณะหรอหรือว่ายังไง
ทุกที่อย่าตะโกน <laughs> เวลาหนูมาจากทำงานนะแล้วเขาขับรถอ่ะแล้วหนูนั่งหลังอ่ะ เขาก็จะพูดพูดเยอะมาก เขาบอกว่าไม่ฟังเลยเหรอบอกฟังเฮียอะไรไม่ได้ยินเฮียอะไรเลย <laughs> บอกจะฟังอะไรกูไม่ได้ยินเลยที่พูดอ่ะ
แต่ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าเราเข้ามาอยู่ในวงการได้ไง
โครงการของอาเป็ดอะเขาประกาศในทีวีในรายการก่อนบ่ายนั่นแหละเขาประกาศว่ารับสมัครตลกหน้าใหม่ไฟแรงแต่เราได้ยินคำที่เขาพูดว่าไม่จำเป็นต้องตลกแค่คุณมีใจพร้อมและใจกล้าคุณก็สามารถเข้ามาได้แค่นี้แหละค่ะหนูก็ไปสมัครเขาถามว่ามีความสามารถอะไรไหมบอกไม่มี
เฮ้ย
แต่หนูสามารถร้องเพลงลูกทุ่งได้หนูสามารถแบบเอ่อร้องมโนราได้แค่นั้นเอง
อืม
ได้นิดหน่อยด้วยนะไม่ได้ได้เยอะปรากฏว่าพอสมัครเนี่ยมันเข้ารอบหนูก็เอาแต่งชุดมโนราขึ้นไปประกวดก็โดนใจคณะกรรมการจนเข้ารอบแต่ไม่ได้ได้ที่หนึ่งนะพี่อยู่ในสามสิบคนอะจากแบบสามสี่ร้อยคนเหลือสามสิบคนหนูเป็นคนสุดท้าย
อืม อืม
อืมตั้งแต่นั้นมาก็เลยได้ลองเข้าไปเล่นในก่อนบ่าย
อยู่คนที่ไหน
นี่คนคนส่ง
สงขลา
ส่งเคราะห์
จะ เฮ้ยตลกดีไหมครับคนนี้ ไม่
แล้วรู้สึกกดดันไหมอ่ะด้วยความที่ตัวเองไม่ได้คนเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งปีเต็มเลยคือไม่มีวันไหนที่ไม่ร้องไห้ทุกพุธที่เข้าก่อนบ่ายเพราะว่าเราเล่นไม่ได้แล้วเราก็สมองไม่ดีความจำไม่ดีความจำไม่ได้เลยบอกอะไรมาออกบอกอะไรมาออกเงี้ยพี่นุ้ยเชิญยิ้มอ่ะสอนมุกให้อ่ะทำไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแล้วร้องเล่นแล้วร้องคือแบบเล่นแล้วผิดอ่ะจนท้อรู้สึกว่าไม่อยากเล่นแล้วอ่ะแต่ มันมีไอ้อ้วนนี่แหละมาบอกว่าคนอื่นเขามีคนอื่นเขาอยากได้โอกาสตรงเนี้ยเยอะมากแต่เขาไม่มีแต่เราอ่ะมีแล้วทำไมไม่ทำให้มันเต็มที่หนูแบบใจฮึดสู้ใหม่เลย
ใช่
แล้วก็ไปขอเอ่อพี่สุเทพศรีใสไปบอกเขาว่าพี่คะหนูอ่ะอยากจะไปฝึกตลกกับพี่เพราะหนูไม่ได้ตลกเลยเราไปขอเขาเล่นเลยเล่นได้สองเดือนปุ๊บคาเฟ่คือปิดหมดเลยนะ
ก็คือคือไม่เล่นตลกคาเฟ่กับลุงสุเทพศรีใส
ใช่
ก็เป็นการฝึกไปในตัวด้วย
ฝึกเลยคือได้ฝึกเลยแล้วก็ได้ได้แบบจังหวะตลกมานิดหน่อยเลยอ่ะได้เยอะเลยหนูมารู้เลยว่าที่เราเล่นไม่ได้คือความจำเราไม่ดีทีเนี้ยตัดปัญหาเลยพี่นุ้ยบอกว่าลองเล่นอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องมาเล่นตามคนอื่นไม่ต้องมาเล่นตามล็อกแล้วพี่นุ้ยบอกแบบนี้
อืม อืม
เชื่อไหมว่ามันปลดล็อกหนูเล็กเลยอ่ะ ปลดล็อกเลยตั้งแต่นั้นมาหนูเล็กมีความสุขมาก
ก็เลยเป็นหนูเล็ก
เป็นหนูเล็กทุกวันนี้ก็เพราะว่าแบบเป็นตัวของตัวเองพี่นุ้ยบอกให้เป็นตัวของตัวเองเขาบอกว่าอืมเล่นง่ายนะมึงอ่ะไม่มีมุกเหี้ยอะไรเลย
มีช่วงหลังๆมีช่วงหนึ่งอ่ะพี่อ่ะได้อ่านข่าวมาว่าแบบพอหนูเล็กดังแล้วหนูเล็กก็ไม่เหมือนเดิมหนูเล็กเรื่องเยอะขึ้น
อืม
แบบดูเป็นคนเหวี่ยงขึ้นวีนขึ้นเราคิดว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆไหม
เป็น เราเป็นเลย
แล้วเราคิดว่ามันเกิดจาก
มันมีเหตุผลมันมีเหตุผลนะพี่
อะไร อืม
คือเอาเอาเรื่องเยอะก่อนนะ
ค่ะ
หนูเป็นคนเรื่องเยอะอยู่แล้ว <laughs> หนูเป็นคนที่เรื่องเหมือนเรื่องกินอ่ะ
<laughs>
หนูเป็นเด็กบ้านนอกก็จริงลำบากก็จริงแต่หนูอ่ะเป็นคนกินยาก ยากมากเอ่อคืออะไรที่ไม่อร่อยไม่สามารถกินได้จริงๆหนูเป็นแบบนี้อ่ะ
อืมอืมอืม
พี่รู้ไหมที่ตอนเล็กๆหนูขาดสารอาหารเพราะว่าหนูไม่กินอะไรเลยโค้ชแม่เอานมมาให้ครูเอานมมาให้เหลือทั้งลังแบบนั้นอ่ะ
ก็คือถ้าไม่อร่อยฉันขอไม่กินดีกว่า
ไม่กินถ้าไม่ถูกปากคือไม่กิน
คนก็เลยรู้สึกว่าแบบทำไมเรื่องเยอะจังแต่จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
อ่า เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วไปถามพ่อได้แม่ได้โดนตีทุกวันแล้วพอมาอยู่กับสามีเขาบอกเลยว่าเวรกรรมอะไรของกูเนี่ย <laughs> <laughs> เพราะว่าเรื่องเยอะมาก อันนี้คือเรื่องเยอะไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็ไม่แก้ตัวคือเรื่องเยอะจริง
อืม
ส่วนเรื่องที่ไม่เหมือนเดิมคือขี้วีน หนูอ่ะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
อืม
มากๆ ถ้าไม่ถูกใจหนูโยนทิ้งทุกอย่าง ตั้งแต่เล็กจนโต อันนี้คือนิสัยเสีย เพราะว่าพ่อแม่ตามใจ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเด็กที่เหลือคนเดียวสุดท้ายอ่ะ เด็กสุดท้องอ่ะ ลูกหลง พอลูกหลงปุ๊บเนี่ยเหมือนพ่อแม่จะตามใจ แล้วก็อยู่คนเดียวกับพ่อแม่
อืม
พี่น้องทุกคนคืออยู่กรุงเทพหมด หนูก็จะแบบขี้อ้อนแล้วพ่อแม่ก็จะตามใจมากๆ แล้วพอมาอยู่กับกลุ่มคนในเมือง มันก็จะยิ่งอยู่ยากมากๆ เพราะว่าเอาแต่ใจตัวเอง แล้วขี้น้อยใจที่สุดเรื่องเยอะที่สุด
อืม
อืม
แล้วก็ยังวีนอีก
แล้วก็ขี้โมโห ถ้าเกิดว่าใครที่ทำอะไรไม่ถูกใจหนูด่าเลย ตอนที่เรียนนะ <laughs> หนูอะเกือบโดนผู้ชายต่อยแล้วนะ <laughs> ใช่
เพราะปากอย่างนี้ใช่ไหม
คือเวลาใครแซวอะ พอเหมือนสมมติแซวอะเว้ยไปไหนอะไปไหนอะน้อง หนูว่าเลย น้องอีแม่มึงละเอียดแม่ม แบบนี้เลยอะ ขอโทษนะคะ มันอาจจะหยาบคายมาก แต่ว่าแบบนี้เลยอะ หลังจากนั้นก็ไม่กล้าแซว แต่มันจะมีบางคนที่แบบ มึงด่ากูทำไมอะ จะมาต่อยนะ จะมาต่อยเลย
อืม
จะมาต่อย จะมาเตะเลย หนูบอกว่า มึงเตะกูสิ มึงเตะกูสิ เดี๋ยวกูวิ่งให้ดู
แล้วอย่างเงี้ยมันเป็นการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ของหนูเลยดิ พอเข้ามาในวงการปุ๊บอะ
ทีเนี้ยพอปรับไม่ได้ มันก็เลยทำให้คนอ่ะ เห็นในมุมที่เราอ่ะ
มุมไม่น่ารักของเราอะเหรอ
ใช่มุมไม่น่ารักของเราเยอะมาก แล้วพอเริ่มโตขึ้น พอเริ่มหนู พอเริ่มเข้ามามันเริ่มมีปัญหาถูกไหม พอมีปัญหาเนี่ย
อืม
อ่า มันก็ทำให้เราอ่ะค่อยๆปรับ การปรับของเราที่เราคุยกับผู้ใหญ่คือ มันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเราใจร้อน อย่างเดียวคือต้องนิ่ง
อืม
ต้องใจเย็น
อืม
ต้องค่อยๆพูด และเป็นคนพูดจาไม่คิดด้วย แล้วเป็นคนพูดจาห้วนด้วยคือแย่มากทุกอย่างในชีวิตหนูอะนิสัยหนูอะแต่หนูไม่ได้เป็นคนที่ชั่วร้ายนะ หนูเป็นคนความดีของหนูคือหนูที่รู้สึกตัวเอง หนูจริงใจ และหนูไม่เคยโกหกคน หนูไม่เคยสร้างภาพ หนูไม่เคยตอแหล แต่ความไม่น่ารักของหนูก็คือทุกอย่างถ้าไม่ถูกต้องหนูเถียง หนูด่า หนูเตะ
หนูพูดเลย
หนูพูดเลย อันเนี้ยไม่ดี
จะไม่เสียเวลามานั่งประดิษฐ์คำพูดให้สวยงามสวยหรู
ใช่ ใช่
พี่เคยเห็นข่าวว่าทะเลาะกับรุ่นพี่คนหนึ่ง
อ่า จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ทะเลาะ มันคือการเข้าใจผิด
อืม
แต่มันมีเหตุผลอีก มันก็คือว่าหนูเป็นคนนิสัยแบบนั้นอยู่แล้วนะ
อืม
ทีเนี้ยพอมีลูกมันฮอร์โมนมันพลั่งพลูมากพี่ แล้วช่วงนั้นที่หนูไปทำงานแล้วได้รายการใหม่มาทำกับพี่ๆทั้งสามคนทั้งสองคนอ่ะ
อืม
หนูทำไปแล้วก็มีฮอร์โมนไปด้วย หลังคลอดยังมีฮอร์โมนอยู่เลยนะ
อืม
กลายเป็นว่ามีอารมณ์อะไรแบบวุ่นวายไปหมดเลยในหัวหนูอ่ะ หนูตัดสินใจเลยพี่ขอลาออก ถ้าหนูไม่ลาออกเนี่ย ทุกคนน่ะ จะเกลียดหนูมากๆเลย เพราะว่ามันแบบมันแย่มากอ่ะ หนูมองหน้าใครหนูมองไม่ได้ทำไมหนูรำคาญไอ้คนนี้จังเลยวะเนี่ย แล้วก็แบบเหมือนแบบไม่คุยกับหนูอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือเหมือนเป็นโรคจิตอ่ะ
เออมึงเป็นอะไรกับกูปะเนี่ยทำไมไม่คุยกับกูวะแล้วไอ้นี่แต่งตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมพูดอย่างนี้
เหมือนคิด อืม ใช่ ใช่เอ้าแล้วทำไมใส่เสื้อนี้ให้เราอ่ะทำไมไม่ใส่เหมือนพี่เขาอ่ะ
เออแล้วทำไมชุดกูไม่สวยอ่ะ
ใช่
ทำไมแต่งหน้ากูทำไมคนนั้นแต่งสวยกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เป็นแบบเนี้ย พี่เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
กับทุกเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทุกเรื่อง
เป็นหมดไปปรึกษา
จิตแพทย์เหรอ
จิตแพทย์เลยนะ
เออ
เขาบอกว่าไม่เป็นไร มันเป็นปกติ แต่แค่เราเป็นเยอะกว่าคนอื่น หนูเล็กไม่ได้เป็นคนผิดปกติ แต่เดี๋ยวพอสักพักมันจะหายไปเอง นั่นแหละ ตอนนั้นนะ แต่ตอนเนี้ยหายหมดแล้ว
นั่นก็เลยเป็นบ่อเกิดของข่าวนั้นขึ้นมาว่าเป็นเพราะเราอ่ะเรื่องเยอะก็เลยทะเลาะกับพี่ๆสองคนแล้ววันนี้เราได้คุยกับพี่สองคนนั้นหรือยัง
ใช่ อืม คุยเคลียร์หมดทุกอย่างพี่ คุยเคลียร์หมดทุกอย่างเลย แล้วก็แบบขอโทษ ถ้าเกิดว่าหนูทำอะไรผิด ถ้าหนูทำให้พี่เสียใจ หรือว่าหนู หนูแบบทำอะไรให้พี่ทั้งคู่แบบเข้าใจผิดหนูอะ หนูขอโทษมากๆเลย มันไม่มีคำอื่นที่จะ จะพูดได้นอกจากคำว่าขอโทษ
จริงๆพอมีลูกเราเราเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนพี่
อารมณ์แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ เรารู้สึกว่าเราอะนิ่งมากขึ้น แต่พอนิ่งคนก็หาว่าแบบเปลี่ยนเหมือนกันนะ คนก็หาว่าแบบ อุ๊ย เดี๋ยวนี้รวยแล้วนะ ก็เลยไม่สนใจใครใช่ไหม ไม่ใช่ หนูก็ยังเหมือนเดิม แต่หนูนิ่งลง เพื่อลูก หนูนิ่งลงเพื่อลูก
นิ่งเพื่อสงบสติอารมณ์ตัวเองนะ
ใช่ ถ้าหนูไม่นิ่งอะพี่จะรับหนูไม่ได้เลยนะ <laughs>
แล้วจากห้องเช่าเล็กๆในวันนั้นมาเป็นบ้านหลังใหญ่ๆในวันนี้ภูมิใจในตัวเองขนาดไหน
อืม คือภูมิใจมาก เรารู้สึกว่าแบบ โอ้โห ชีวิตเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งตลอดเวลาเลยนะพี่ จากที่แบบเราเป็นคนลำบาก เราเป็นคนที่ไม่มีเงินเลยจริงๆอะ
ลำบากระดับไหน
ตอนที่เรียนอะ พี่ยังมีพ่อแม่คอยที่แบบว่า
อืม
เอ่อรับรับส่ง
รับส่ง
หนูไม่มีใครเลยนะ หนูไม่มีเงินเลยนะ เพราะพ่อแม่เราทำนา แล้วรายได้ของพ่อแม่ไม่มีเลย พ่อตัด
อืม
พ่อขับรถมอเตอร์ไซค์
อืม
แม่รับจ้างตัดข้าววันละห้าสิบบาท แบบเนี้ย
อืม
มันไม่มีเลยพี่ คือเป็นคนที่แบบเรียกได้เลยว่ามาจาก โอ้โห ใต้ดินอีกอะ แล้วได้มาทุกวันเนี้ย มันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก รู้สึกดีใจ รู้สึกเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งตลอดเลยอะ
ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูเล็กมีบ้านหลังขนาดนี้ได้ก็เป็นเพราะคุณเอกวุฒิสามีด้วย
ที่ได้ทุกวันเนี้ย เพราะว่าเอกวุฒิวางแผน
อืม
แล้วหนูเป็นคนทำ อืม เขาเป็น หนู หนูคิด วิเคราะห์ หนูทำ แบบนี้เลย
อ๋อระบบหลังบ้านเป็นแบบนี้
ใช่ ระบบหลังบ้านแบบนี้เลย มันก็เลยแบบว่าดี แล้วก็เวลามีปัญหาอะไร เราก็จะไม่ติดขัดพี่
เราอยากบอกอะไรคนที่เขาแบบมีความฝันในตัวเองว่าทำยังไงให้ไปถึงฝันของตัวเอง
อืม เราอ่ะจะต้องเป็นคนดี เป็นคนดีเนี่ยคือมีจิตสำนึกที่ดี
อืม
แล้วก็รักพ่อรักแม่ให้มากๆ รักคนที่เขาเอ็นดูเรา รักคนที่เขาให้โอกาสเราให้มากๆ แล้วก็ต้องรู้จักขยัน อดทน แล้วก็ต้องมีความคิดที่แบบจะไปข้างหน้า ไม่มีความคิดที่จะอยู่อยู่ตรงนี้อะพี่
ที่เดิม
ใช่เราต้องคิดแต่ไปข้างหน้าอย่างเดียวอะแล้วก็อันดับหลักๆเลยนะชีวิตจะดีได้อย่าอิจฉาคนอื่นให้มองคนที่สูงกว่าเราอะเป็นไอดอลของเรา
อืมอืมใช่
อันเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตคุณอะเดินไปข้างบนไม่ใช่อยู่ข้างล่างและไม่โกหกมันมีและเยอะมากเลยนะแต่ทุกอย่างที่และที่พูดไปคือข้อดีมากๆ
อืม ถ้าหนูเล็กไม่ได้เป็นตลกหนูเล็กอยากทำอะไรถ้าหนูเล็กไม่ได้เข้ามาในวงการเลยนะมีอาชีพไหนที่เป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันว่าเออเรียนจบฉันอยากทำงานนี้แหละ
ก็คงจะเป็นอ่าการขายของนี่แหละค่ะพี่เพราะว่าเราขายมาตั้งแต่ที่เราเรียน
อืม
มาเรียนแล้วเราขายของเลยแล้วมันรู้สึกว่าอันเนี้ยคืออาชีพของเราเลยแล้วรู้สึกเลยว่าแบบมันได้เงินจริงๆแค่เราอดทนและเราพยายามแค่นั้นเองอะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอะ ลงทุนแค่ใจอย่างเดียวอะถ้าใจมันได้อะอะไรมันก็ไปหมด
อืม อ่ายังไงนะคะวันนี้เอ็มก็ขอขอบคุณน้องหนูเล็กมากๆเลยนะคะที่ทำให้แบบว่าหลายๆคนได้เห็นมุมมองของน้องหนูเล็กแล้วก็ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของน้องหนูเล็กนะว่าน้องหนูเล็กเป็นคนที่เรื่องเยอะแล้วก็ขี้วีนจริงๆ
<laughs> หายแล้ว
อ๋อแต่หายแล้วแต่หายแล้วก็คือตอนนี้น้องหนูเล็กน่ารักมากค่ะสำหรับผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะที่ต้องการจองตัวจองคิวของเอ็มนะคะก็สามารถติดต่อมาได้อ๋อเออของหนูเล็กของหนูเล็ก
หายแล้วหายแล้ว เออไม่ใช่ของหนู ของหนู ของหนู
ของหนูเล็กนะคะก็สามารถติดต่อหนูเล็กได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะที่ ไอ จี ก็ได้นะเข้าไปดู ไอ จี หนูเล็กก่าก๊าค่ะแค่นั้น
ค่ะ หรือถ้าอยากจะไปอุดหนุนของของน้องหนูเล็กก็มีให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นของกินเสื้อผ้าก็มี
ก็เข้าไปที่ มีเสื้อผ้าแล้วก็
ครีมก็ขาย
ค่ะแล้วก็มีเชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายด้วยฝากไว้ด้วยนะคะก็ใครที่แบบอยากจะเข้าไปดูหนูเล็กนะคะก็สามารถดูได้เพราะหนูเล็กไลฟ์สดตลอดเวลาที่หนูเล็กก่อนบ่ายนะคะเป็นภาษาไทย
ได้ค่ะวันนี้เราสองคนขอไปก่อนนะคะเพราะว่าน้องหนูเล็กเขามีงานต่อคิวแน่นมากช่วงนี้
ไปโปรโมทเพลงอุ้ยฝากด้วยฝากเพลงคิดถึงจังหู้ค่ะฝากด้วยนะคะเข้าไปดูกันด้วยนะคะที่
เอาฝากเพลงเลย
YouTube นะคะ
ค่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง M ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะกากา ไม่มีมุกเลยนะวันนี้คุยซีเรียสอย่างเดียวเลยอะบ้าบอจริงๆเลยพี่
ใช่เพราะว่าเราตลกเยอะแล้ว
อืม
แล้วความเป็นหนูเล็กอย่างเงี้ยมันทำให้หนูเข้าหาผู้ใหญ่ลำบากไหม
เข้าหายากมาก
เพราะว่าเราอยู่ในวงการแบบเนี้ยถ้าผู้ใหญ่เอ็นดูอ่ะมันยิ่งดีกับการงานกับของเราอ่ะ
ใช่
เออแล้วพอหนูเป็นคนแบบเนี้ย มันทำให้เข้าหาใครยากมากเลยนะ
เข้า เข้าหาใครไม่ได้เลยพี่หนูเข้าหาใครไม่ได้เลยนอกจากคนผู้ใหญ่คนนั้นเขาจะเข้าใจหนูว่าเอ้ย
อืม
อีนี่มันเป็นแบบนี้อีหนูเล็กมันคนเป็นคนแบบเนี้ยพี่โอเคนะต้องเจอกับคนแค่นี้ คือไม่สามารถที่จะเข้าไปหาใครได้เลยเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนคือหนูเป็นคนที่ เขาเรียกกตัญญูอะพี่กตัญญูรู้คุณอะแล้วก็ใครที่ให้โอกาสหนูจะรักเขามากๆเลยแต่ให้หนูแบบว่าพี่สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะช่วงนี้หนูมีไม่มีงานเลยหนูพูดไม่ได้อะ
โอ้โห ตอแหลมาก
หนูทำไม่ได้
ทำเหมือนมากเลยเมื่อกี้
ซึ่ง <laughs> ซึ่งถ้าทำได้มันเป็นสิ่งที่ดีนะมันไม่ใช่เป็นนิสัยไม่ดีมันไม่ใช่หรอกแต่มันควรที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนและมันควรที่จะเข้าหาผู้ใหญ่บ้างแต่เราทำไม่ได้แค่นั้นเอง
อืม อืม